สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมารีวิวส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นรองท็อปของทางร้าน JKT กันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ออเดอร์มาจากลูกค้าประจำนะครับ ผมอยู่จังหวัดตรังนะครับ ผมก็ใกล้ๆกับผมนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว test ส่งงานให้นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผม test เป็นแนวอิเล็กโทนนะครับ ผมเสียง เน้นรายละเอียดเครื่องเคาะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้านะครับใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูนะครับนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับความถี่ผมตั้งไว้ตรงกลางนะครับ ผมก็คือเอาไว้แฟลตทุกตัวนะครับ ไม่ตัดและก็ไม่ boost ความถี่ใดๆเลยนะครับ ก็คือเป็นความถี่ที่ออกจริงๆ จากตัวปรีรองท็อปเลยนะครับ sub ยังไม่เปิดนะ เปิดแค่กลางแหลมก่อนนะครับ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ เคยสัญญาไว้จะกลับไปหาคนดีโทน้องพี่คงจะครวน ลมหนาวพัดมาอีกหน หนาวกระมนหัวใจปวน ยามหนาวมาห่างน้อง เจ้าคงมองและคร่ำครวญลมหนาวจะหวนกลับไป ฟ้า
เดี๋ยวผม boost แล้วก็คัดความถี่ให้ดูนะครับ
เอ๋ ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให
เราตัดความถี่ต่ำออกจากเสียงกลางได้ขาดเลยนะครับ
้ ความรักยังไม่คลอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเจ้าไกลเพราะจน
ความถี่มิดโลนะครับ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัว อย่าได้กลัวรักจะปน ให้น้องทนหนา
ความถี่กลางฮอนนะครับ
วอีกที
นี่กลางแหลม อันนี้ปลายเสียงแหลมนะ ทีนี้ชุด sub นะครับ ความดังเสียงกลางประมาณนี้ชุด sub เอาความถี่นุ่มสุด volume เป็นลูกปืนนะครับผมก็หมุนเป็นแก๊กๆได้เลย
ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้
เบสนุ่มๆนะครับ
ความรักยังไม่คลอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเจ้าไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
นุ่มๆแน่นๆนะครับ เดี๋ยวขยับความถี่
น้องแก้ คงหลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัว อย่าได้กลัวรักจะก่อน
หัวก็จะแน่นกระชับขึ้นนะครับ
ให้น้องทนหนา
แล้วก็เก็บตัวไวขึ้นนะครับ
วอีกปี
โอเค จบเพลงพอดีนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมก็แจ้งเข้ามาได้นะ ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ 2,790 บาทนะครับ ผมเป็นรุ่นรองท็อปของทางร้าน JKT นะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมออกแบบให้ออกแนวกึ่งฟังกึ่งโชว์นะครับ แต่ว่าจะเน้นไปในทางโชว์หน่อยตัวนี้นะครับ ไม่มี cross นะครับ แต่ว่าเบสหนักเหมือนมี cross เลยนะครับนะก็คือตัวมี cross นี่ก็จะอยู่ในรุ่นท็อปนะครับผมมี cross มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถปรับความถี่นุ่มความถี่แข็งได้เยอะกว่า แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความถี่ต้องนุ่มขนาดนั้นต้องแข็งขนาดนี้นะครับผมความถี่ที่ผมทำไปให้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าลั่นแน่นอนนะครับ ความถี่ที่ผมทำออกไปเนี่ย ครับคือพูดถึงว่ามันก็ปรับนุ่มปรับแข็งได้นะในลูกใหญ่นะครับ ในลูกกระชับ นะครับ มันก็ปรับนุ่มปรับแข็งได้ แต่มันจะน้อยกว่าตัวท็อปนะครับผมซึ่งราคามันก็จะห่างกันอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมถ้าลูกค้าไม่อยากที่จะเล่นไปถึงตัวท็อปนะครับตัวรองท็อปก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับผมราคาอยู่ 2,790 โอนเงินจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับแล้วก็เป็น body ตัวใหม่ volume กันฝุ่นนะครับผมแล้วก็มีชุดอาเกือกม้าปรับ gain ขาเข้า แล้วก็แจ็คหลังเป็นแบบทิฟฟานี่นะครับผมใช้งานยาวๆได้เลยนะครับมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับลูกค้าเอาไปหายห่วงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นงานโมแท้ๆจากทางร้าน JKT นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับ ผมถ่ายคลิปแบบเรียวไม่มีตัดต่อนะครับ ผมก็อาจจะคลุกคลักหน่อยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ